สาคูต้นจากแบรนด์แม่ทิพย์ผลิตจากต้นสาคูที่ปลูกในจังหวัดพัทลุงซึ่งเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการปลูกสาคูและทุกต้นมีประมาณอายุ 9 ปีขึ้นไปโดยเนื้อแป้งสาคูของแบรนด์นี้จะเป็นสีชมพูแกมขาวน่ารับประทาน พร้อมทั้งผ่านการผลิตที่พิถีพิถันจากเกษตรกรจึงทำให้สามารถเก็บไว้ได้นานกว่า 1 ปีแม้จะไม่มีส่วนผสมของสารกันบูดก็ตาม เหมาะสำหรับทำขนมหวานหลากหลายประเภท เช่นสาคูน้ำกะทิสาคูกะทิสดและสาคูเปียกเผือกเป็นต้น แถมยังมาในราคาย่อมเยาและมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยค่ะ รุ่นนี้เป็นสาคูต้นแบบออร์แกนิกจากแบรนด์ยายจัดมีเม็ดเล็กกลมสวยและค่อนข้างสม่ำเสมอกัน อีกทั้งยังมีสีชมพูอ่อนน่ารับประทานสามารถนำไปทำขนมไทยได้หลายชนิดโดยสินค้าให้เลือก 2 ขนาดคือ 0.5 และ 1 กิโลกรัมโดยหากใครที่อยากซื้อเพื่อไปลองชิมเราขอแนะนำให้เลือกถุงเล็กเพื่อความคุ้มค่าและประหยัดค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของรีวิวจากผู้ที่เคยซื้อสินค้าต่างพึงพอใจในคุณภาพสินค้าและบริการจากทางร้านอีกด้วย หากคุณกำลังมองหาสาคูต้นแพ็คใหญ่สำหรับทานในครอบครัว หรือเก็บไว้ทานนานๆเราขอแนะนำสาคูต้นแท้จากแบรนด์สามสาว สาคูต้นพัทลุงเลยค่ะซึ่งสาคูต้นจากแบรนด์นี้จะมีเฉพาะขนาด 1 กิโลกรัมเท่านั้นมาพร้อมสีสันและเม็ดสาคูต้นที่น่าทาน อีกทั้งยังใส่ใจในเรื่องของการแพ็คสินค้าและบรรจุภัณฑ์อย่างดี มีราคาย่อมเยาเรียกว่าได้ทั้งสินค้าคุณภาพและความคุ้มราคาเลยค่ะ และที่สำคัญคือเสียงจากผู้บริโภคส่วนใหญ่ต่างชื่นชอบในรสชาติของสาคูต้นจากแบรนด์นี้อย่างมากทีเดียว หากใครที่อยู่ในช่วงควบคุมอาหารและไม่อยากทานอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตปริมาณมากจนเกินไป เราขอแนะนำยี่ห้อนี้เลยค่ะเพราะเป็นสาคูที่มีเส้นใยสูงช่วยให้คุณอิ่มท้องนาน อีกทั้งยังมาจากธรรมชาติจึงปลอดสารเคมี นอกจากนี้ยังสามารถเก็บไว้ได้นานถึง 1 ปี โดยมีให้เลือก 3 ขนาดได้แก่ 200 500 และ 800 กรัม แต่ละขนาดจะมีราคาแตกต่างกันเล็กน้อย เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพจะซื้อไว้ทานคนเดียวหรือจะซื้อไปเป็นของฝากก็ได้เช่นกันค่ะ แบรนด์สาคูแม่กิ้มเป็นอีกหนึ่งแบรนด์สาคูต้นที่ขายดี ข้อดีคือมีราคาย่อมเยาโดยปริมาณ 500 กรัมมีราคาเพียง 80 บาทเท่านั้น อีกทั้งยังมีคุณภาพดีเม็ดสวยและค่อนข้างสม่ำเสมอและมีสีน้ำตาลอ่อนๆซึ่งเป็นสีธรรมชาติของต้นสาคูนั่นเอง นอกจากนี้ยังไม่ได้มีการผสมแป้งมันสำปะหลังหรือแต่งกลิ่นแต่อย่างใด ซึ่งจะให้รสชาติและกลิ่นที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด สามารถนำไปทำขนมได้หลากหลายชนิดและเก็บได้นานเกิน 1 ปีเลยทีเดียว ถือเป็นสาคูต้นที่น่าลองอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ขายดีและมีคุณภาพอย่างมากสำหรับสาคูต้นจากมาดามสาลีเพราะหลังจากที่นำไปทำของหวานจะให้ความเหนียวนุ่มเคี้ยวง่ายและมีรสชาติอร่อย นอกจากนี้ยังมีถึง 3 ขนาดให้เลือกใช้ตามความต้องการของคุณ ได้แก่ 300 500 และ 1,000 กรัม โดยคุณสามารถเก็บสาคูต้นนี้ได้นานถึง 1 ปีและไม่จำเป็นต้องแช่ตู้เย็นเลยค่ะ ที่สำคัญคือไม่ใส่สารกันบูดหรือผสมแป้งมันสำปะหลังแต่อย่างใด ให้คุณได้สัมผัสรสชาติแท้ๆของสาคูต้นจากพัทลุงได้ในซองเดียว สำหรับใครที่รักการทำขนมไทยโบราณเป็นชีวิตจิตใจและอยากจะลองทำขนมจากสาคูต้นแบบแป้ง เราขอแนะนำสาคูต้นจากยี่ห้อคุณติมเลยค่ะเพราะเป็นสาคูต้นชนิดผงที่มีกลิ่นหอม และสีชมพูอ่อนๆเป็นธรรมชาติทำให้เมื่อนำมาประกอบอาหารจะช่วยให้มีสีสันและรสชาติดีขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถนำไปผสมกับแป้งมันเพื่อให้ได้เป็นแป้งครองแครง ซึ่งจะให้เนื้อแป้งที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานมากๆ ใครที่อยากลองทำขนมสูตรใหม่ๆขอบอกว่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ ยี่ห้อหลังบ้านสาคูเป็นสาคูต้นที่ได้จากเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพัทลุง ซึ่งมาจากธรรมชาติไม่มีการแต่งสีหรือใส่สารเคมีใดๆ เช่นสารกันบูดสารฟอกขาวหรือกลูเตน อีกทั้งยังมีประโยชน์ต่อร่างกาย เพราะมีเส้นใยสูงช่วยให้ย่อยง่ายเหมาะกับคนที่กังวลในเรื่องของอาหารการกิน ส่วนในการเก็บรักษานั้นสามารถเก็บได้นาน 1 ปี แต่ไม่ควรเก็บไว้ในตู้เย็นหรือในที่ที่มีความชื้นสูงค่ะ โดยคุณสามารถเลือกได้ 3 ขนาดได้แก่ 300 500 และ 1,000 กรัม ซึ่งขนาด 300 กรัมสามารถทำของหวานได้ประมาณ 10 ถ้วยเลยทีเดียวค่ะ สำหรับใครที่ต้องการสาคูต้นเม็ดสวยสวยสำหรับทำขายหรือทำทานเองที่บ้าน เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะเพราะจากรีวิวของผู้บริโภคต่างบอกว่าเม็ดของสาคูนั้นทั้งสวยและอร่อย แม้จะผ่านการกวนแล้วก็ตามจนทำให้หลายๆคนตัดสินใจซื้อซ้ำเลยทีเดียว โดยคุณสามารถเลือกขนาดของสินค้าได้ 2 ขนาดคือ 500 และ 1,000 กรัม และหากใครที่ต้องการสั่งสินค้าจำนวนเยอะๆ ก็สามารถสั่งเป็นสินค้าแบบขายส่งได้ด้วยเช่นกัน คุ้มค่ามากๆค่ะ สาคูต้นแบบเม็ดจากแบรนด์สวนปานะมีขนาดเม็ดที่เล็กและสม่ำเสมอกัน อีกทั้งยังมีสีน้ำตาลอ่อนน่ารับประทาน นอกจากนี้ยังปราศจากสารเคมีอย่างกลูเตนสารฟอกขาวและเป็นพืชนอน GMO ด้วยค่ะในส่วนของสารอาหารที่จะได้จากการทานสาคูต้นก็คือ เส้นใยช่วยให้ระบบย่อยอาหารของคุณทำงานได้ดีขึ้น ส่วนบรรจุภัณฑ์มาในรูปแบบถุงซิปล็อกยังสามารถเปิดปิดได้ง่ายเมื่อต้องการรับประทาน และยังมาพร้อมกับข้อมูลดีๆเกี่ยวกับสาคูต้นที่ข้างถุงรวมไปถึงมีสูตรทำขนมให้ด้วย เรียกได้ว่าข้อมูลครบถ้วนเลยทีเดียวค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด